พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ Ep สิบเอ็ด เรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงและลิตร จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง บอกขั้นตอนการเปรียบเทียบปริมาตรและความจุได้ สอง เปรียบเทียบปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงและลิตรได้ สาม ใช้เครื่องวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐานได้ สี่ รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวสองสิ่ง เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากัน อยู่เท่าไร อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง หรือลิตร เด็กๆเตรียมแบบบันทึกกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ หกสิบหก เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลหารกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้า ข้อที่หก ข้อที่เจ็ด ข้อที่แปด ข้อที่เก้า ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สิบค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาทบทวนเครื่องมือวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยมาตรฐานเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร จากภาพ เป็นเครื่องมือวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นช้อนโต๊ะ ช้อนชา ใช้สำหรับวัดปริมาตรทั้งของแห้งและของเหลวได้แก่ส่วนประกอบต่างๆของอาหาร เช่น น้ำตาล แป้ง หรือยา เป็นต้น เด็กๆมาเรียนรู้เครื่องมือวัดชนิดต่อไปกันนะคะ จากภาพ ถ้วยตวงของแห้งใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาล ถั่ว งา เป็นต้น จากภาพ ถ้วยตวงของเหลวใช้สำหรับวัดปริมาตรของของเหลว เช่น น้ำมันพืช กะทิ น้ำซุป เป็นต้น เครื่องมือวัดชนิดต่อไป ลิตร ใช้สำหรับวัดปริมาตรของของแห้ง เช่น ข้าวสาร ดอกมะลิ ดอกพุด ดอกรัก ถั่วชนิดต่างๆ เป็นต้น เด็กๆมาดูวิธีการตวงสิ่งต่างๆ โดยใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร เด็กๆมาบอกปริมาตรและความจุของสิ่งต่างๆที่กำหนดให้พร้อมเปรียบเทียบกันต่อเลยนะคะ จากภาพนะคะ ขวดใบที่หนึ่งมีความจุ แปด ช้อนชา ขวดใบที่สองมีความจุ เจ็ด ช้อนชา เมื่อนำมาเปรียบเทียบกัน ขวดใบที่หนึ่งมีความจุมากกว่าขวดใบที่สอง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพภาชนะใบที่หนึ่งมีความจุ สาม ช้อนโต๊ะ ภาชนะใบที่สองมีความจุ หก ช้อนโต๊ะ และเมื่อนำภาชนะทั้งสองใบนะคะ มาเปรียบเทียบกัน ภาชนะใบที่หนึ่งมีความจุน้อยกว่าภาชนะใบที่สอง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพแป้งสาลีในชามใบที่หนึ่งตวงได้สี่ถ้วยตวง แป้งสาลีชามใบที่สองตวงได้สองถ้วยตวง เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันแป้งสาลีชามใบที่หนึ่งมีความจุมากกว่าแป้งสาลีในชามใบที่สองเด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพ กะละมังมีความจุสามลิตร ถังมีความจุสี่ลิตร เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันกะละมังมีความจุน้อยกว่าถัง เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพ น้ำตวงได้สามลิตร จากภาพ นมสดตวงได้สามลิตร เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันน้ำมีปริมาตรเท่ากับนมสด เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพนะคะ ข้าวโพด ตวงได้สี่ลิตร ถั่วเขียวตวงได้สองลิตร เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ ข้าวโพดมีปริมาตรมากกว่าถั่วเขียว มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวสองสิ่ง เป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อาจมีหน่วยเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง หรือลิตร ภาระงานวันนี้นะคะ เด็กๆทำใบงาน Google Form ในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ